วันที่ 6 มินออกจากบ้านแต่เช้า บอกว่าจะไปธุระนัดแอบตาม ถ้าเธอกำลังคิดจะทิ้งเขาอยากรู้ก่อน เพื่อเตรียมใจเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ที่เขาเห็นกลับไม่ใช่สิ่งที่คิดไว้เลย มินไม่ได้คุยกับผู้ชาย ไม่ได้ยิ้มหวานให้ใคร ตรงกันข้าม เธอยื่นถือเอกสาร รอคิวสมัครงานพิเศษ เป็นงานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟเล็กๆ ร้านที่ไม่มีแอร์ มีแค่พัดลมสีซีดหมุนช้าๆ อยู่ตรงมุม มินยิ้มให้ผู้สัมภาษณ์ทั้งที่เหงื่อเต็มหน้า ทั้งที่ดูเหนื่อยเหมือนคนที่แบกโลกไว้ทั้งใบ และเธอพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้นัดถึงกับยืนค้าง มินพูดว่าแฟนฉันยังไม่มีงาน เขาบอกว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาลำบากจริง ๆ ฉันอยากช่วย อยากเก็บเงินไว้ให้เขาใช้ก่อน อย่างน้อยก็อยากให้เขามีเวลาหางานใหม่แบบไม่ต้องเครียด ผู้สัมภาษณ์ถามว่าเขาตกงานจริงเหรอ มินตอบว่าไม่รู้ค่ะ เขาไม่ได้เล่า แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญ ถ้าเขาเศร้า ฉันจะยืนข้างเขาเองคำว่าฉันจะยืนข้างๆ เหมือนค้อนหนักทุบใจนัดจนแตกเป็นเสียงๆเขาร้องไห้ ร้องทั้งที่ยืนอยู่กลางร้านกาแฟเล็กๆ คนแปลกหน้าหันมามอง แต่นัดไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เพราะเขาเพิ่งรู้ว่ามินไม่ได้ร้องไห้เพราะกลัวจะจน แต่ร้องเพราะกลัวว่าเขาจะเหนื่อย กลัวว่าเขาจะเสียหน้า กลัวว่าเขาจะคิดว่าไม่มีใครอยู่ข้างเขา วันที่ 7 นัดเดินกลับบ้าน หัวใจหนักเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับ เขานั่งลงตรงหน้ามิน มองเธอด้วยสายตาที่สั่นไหว ก่อนพูดสิ่งที่ควรบอกตั้งแต่แรก มิน เรามีเรื่องต้องบอก ความจริงคือเราไม่ได้ถูกให้ออก เราแค่ทดสอบเธอ มินเงียบ ยืนนิ่ง มองหน้าผู้ชายที่เธอรัก ด้วยแววตาที่เต็มทั้งความเจ็บ ความโกรธ และความผิดหวัง เธอพูดช้าๆว่า นัดถ้ารักเราทำไมต้องทดสอบ มันคือความเชื่อใจกัน ไว้ใจกัน นัดก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนมือ เขาพูดทั้งสะอื้นว่า เราแค่กลัว กลัวเธอทิ้งเหมือนคนอื่น เราไม่เคยคิดเลยว่า เธอจะยืนข้างเราแบบนี้ มินเดินเข้ามากอด โอบเขาแน่น เหมือนจะบอกว่า เธอไม่ได้รักเพราะเงิน ไม่ได้รักเพราะความมั่นคง แต่รักเพราะเขาคือ นัด เธอพูดเบาๆข้างหูเขาว่า ต่อให้ลำบากจริงๆ เราก็ไม่เคยคิดจะไปไหนเลยนะแต่ครั้งหน้าขอให้เชื่อหัวใจเราบ้าง 7 วันนั้นทำให้นัดรู้ว่า ความรักไม่ได้พิสูจน์ด้วยบททดสอบ แต่พิสูจน์ด้วยการไม่ทิ้งกัน ในวันที่ชีวิตมันยากที่สุด และบางครั้งเราก็ต้องเชื่อใจคนที่รักเราจริงๆ ตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่วันที่เราเกือบเสียเขาไป